สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอของไม้นะคะ ผ่านช่องทาง YouTube มายด์ ฟอร์ด Channel นะคะ เจอกันกับไม้ก็ไม่พลาดการรีวิวนะคะ ชุดแต่ง Ford เช่นเดิมนะคะ วันนี้ก็มาในเรื่องของ Ford Ranger XLT นะคะ เป็นกระบะ 4 ประตูนะคะ ที่ขายดีในตอนนี้มากๆเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะมีทั้งเป็นเกียร์ออโต้แล้วก็เกียร์ธรรมดานะคะ ชุดแต่งที่มาแต่งให้กับลูกค้าวันนี้บอกได้เลยว่าดุดันแล้วก็ออฟโรดมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูใกล้ๆกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับชุดแต่งที่ไม้ให้กับลูกค้าวันนี้นะคะ เป็นชุดงาน F150 นะคะ ชุดงาน F150 มีอะไรบ้างนะคะ ประกอบไปด้วยตัวนี้เลยนะคะ เป็นกระจังหน้านะคะ เป็นฟอนต์ FORD นะคะ ในตัวฟอนต์ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าอยากได้ตัวไหนนะคะ อันนี้ลูกค้าก็เลือกเป็นตัวสีดำตัดสีแดงนะคะ มาเป็นไฟนะคะ LED ทรงยาวให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ค่ะ ในส่วนของตัวด้านล่างนะคะ ตัวนี้เป็นกันชนหน้านะคะ เราก็จะถอดนะคะ ตัวเดิมนะคะ ใส่ตัวใหม่ให้กับลูกค้านะคะ ตัดด้วยสีบรอนซ์เงินนะคะ ตัวนี้เป็นกันกระแทกนะคะ ใต้ท้องให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ในส่วนของตัวด้านบนนะคะ เป็นสกู๊ปทรงฟิตนะคะ ตัวนี้เต็มฝากระโปรงเลยนะ ก็คือทำสีนะคะ ให้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัดด้วยดำด้านนะคะ ในส่วนของตัวด้านข้างนะคะ เป็นตัวไฟหน้ามัสแตงนะคะ ให้กับลูกค้าด้วย ไฟตัว C นะคะ วิ่งกลางวันนะคะ ในส่วนของตัวด้านข้างนะคะ ไม้ก็จะใส่เป็นตัวซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วนะคะ เป็นตัวเห็นหมุดให้กับลูกค้านะ ค่ะ มาพร้อมกับตัวนี้เลยนะคะ เป็นยาง Maxxis 700 นะคะ ตัวนี้ก็เป็นขอบ 16 ซีรีส์ยางอยู่ที่ 265/70 R16 นะคะ ลายแม็กก็ขอบ 16 นะคะ ในส่วนลายแม็กลายยางลูกค้าสามารถเลือกได้ตามที่ต้องการเลยนะ ค่ะ ในส่วนของตัวด้านข้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวโลโก้นะคะ หรือว่าเบ้ากระลอยที่เขามาเป็นสีโครเมียมไม้ก็จะปิดให้กับลูกค้าเป็นสีดำด้านทั้งหมดเลยนะ ก็คือเน้นเป็นสีแดงตัดสีดำทั้งหมดเลยนะคะ ฟิล์มนะคะไม้ติดตั้งนะคะ เป็นฟิล์มขนาด 80 ให้กับลูกค้านะคะ มาพร้อมกับกันสาดนะคะ ทั้ง4ด้านราวหลังคาลูกค้าเลือกได้นะคะ ในส่วนมีอีกหนึ่งไฮไลท์นะคะ ที่ไม้เปลี่ยนให้กับลูกค้าเป็นตัวนี้เลยนะคะเป็นตัวบันไดข้างเหล็กนะคะ ไม้ก็ถอดตัวเก่าใส่ตัวใหม่นะคะ เป็นงานของแฮมเมอร์นะคะ ค่ะ แพนกล้องมาไกลๆจะเห็นในส่วนลายสติกเกอร์ อันนี้ลูกค้าก็ เลือกลายเองนะคะ เพราะไม้ก็จะส่งให้กับลูกค้าเลือกนะคะ ลายสติกเกอร์ของไม้นะคะ มีมากกว่า 50 ลายนะคะ หรือลูกค้าจะออกแบบดีไซน์เองก็ได้เช่นกันนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ เป็น roll bar นะคะ ของ Outlander นะคะ ตัวนี้เป็นทรงขายาวมีไฟนะคะ ไฟท้ายนะคะ ไม้ก็ใส่เป็นชุดครอบดำด้านให้กับลูกค้านะคะ ในส่วนสติกเกอร์นะคะ สาดโคนนะคะ มาถึงกระบะท้ายกันเลยนะ เรนเจอร์เปลี่ยนให้กับลูกค้านะคะ เบ้ากันรอยปลายดาบนะคะ มาต่อด้วยตัวนี้เลยเป็นกันชนท้ายเหล็กนะคะ เป็นงานของ Outlander เช่นกันนะคะ มีห่วงลากจูงสีแดงนะคะ ให้กับลูกค้าตัวเซ็นเซอร์นะคะ ในรุ่น XLT มีอยู่นะคะ ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อในส่วนของภายในกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะสำหรับภายในนะคะ ตัว XLT ของเรานะคะ จะมาเป็นเบาะหนังนะคะ เดินด้ายตะเข็บสีเทาให้กับลูกค้าอยู่แล้วนะคะ ค่ะ ในส่วน คอนโซลด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นดำนะคะ แล้วก็ติดตัวม้าสติกเกอร์ม้าให้กับลูกค้านะคะ ค่ะ ในส่วนของตัวจอเป็นตัวจอ 8 นิ้วนะคะ เชื่อมต่อ iOS หรือว่า Android ได้หมดเลยนะ ฟังเพลง YouTube นะคะ ตัวนี้ก็ได้เช่นกัน พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าเบาแรงผ่อนแรงนะคะ cruise control นะคะ สามารถควบคุมได้ที่พวงมาลัยเลยนะ สำหรับรุ่นนี้นะคะไมค์ต้องขอแจ้งก่อนนะว่ามีทั้งเกียร์ออโต้แล้วก็เกียร์ธรรมดานะคะ เกียร์ออโต้อย่างที่ไมค์บอกเบื้องต้นว่าราคาอยู่ที่ 899,000 นะคะ ส่วนเกียร์ธรรมดาจะอยู่ที่ 854,000 บาทนะคะสำหรับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ แรงม้าอยู่ที่ 160 แรงม้านะคะ เป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะคะค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อในโปรโมชั่นด้านหน้ากันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะสำหรับโปรโมชั่นเดือนนี้บอกได้เลยว่าร้อนแรงมากๆเลยนะคะ ถ้าลูกค้าอยากได้ข้อเสนอนะคะ ก็ทักมาหามาได้เลยที่ 0892424073 นะคะ มายินดีให้คำปรึกษานะคะ ตอนนี้นะคะ เรามีบริการนะคะไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงที่ด้วยนะคะ สะดวกสบายนะคะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดอยู่ไกลๆนะคะ หรือว่าไม่สะดวกที่มาโชว์รูมนะคะ เรามีบริการให้กับลูกค้าด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะไมค์ต้องจบคลิปรีวิวนะคะ ตัว Ford Ranger XLT ไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ